กลายเป็นว่าวันนี้ หัวหน้า นี่นายกสองคนโดนไปแล้วเนี่ย ประเทศไทยมีหนึ่งประเทศสองนายกนายกคนแรกชื่อทักษิณชินวัตรตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องขังและตกเป็นผู้ต้องหาร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายสำนักวิเคราะห์เขาก็บอกว่า ทักษิณอยู่ในระหว่างการพักโทษ วันนี้โดนคดีใหม่ พักโทษกรณีทุจริตคอร์รัปชัน วันนี้มาโดนคดีใหม่ข้อหาหนึ่งหนึ่งสองแล้วที่สำคัญนะ ใครโดนคดีนี้ส่วนใหญ่ติดคุกทั้งนั้นน่ะ ไม่รอด วันนี้ตกเป็นผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสอง มันมีเหตุแห่งว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ทักษิณก็ควรอยู่ในคุกไม่ควรได้รับการประกันตัวแม้แต่วันเดียว นี่หลายคนก็พยายามตีความกันอยู่นักกฎหมายก็พยายามตีความว่า น่าจะเอาทักษิณเข้าสู่เรือนจำได้ทันทีเพราะโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองวันนี้ทนายวินยู วินยูชาติมนตรีทนายความของทักษิณชินวัตรมาบอกว่า ใครมีคลิปเต็ม เอามาให้ดูเลย สิ่งที่ทักษิณพูด เพราะคลิปที่ผ่านมาเข้าใจว่าเป็นคลิปปลอมและคลิปตัดต่อนี่ทนายความเนี่ยสู้ประเด็นนี้ใช่ไหม เป็นทนายความมาบอกว่า อยากพยายามทำลายหลักฐาน หาว่าคลิปนั้นเป็นคลิปปลอม ปลอมไม่ปลอมเต็มไม่เต็มไปดูในศาลอย่ามาหากับพี่น้องประชาชน มันเป็นคดีในศาลก็ไปดูในศาล เอกสารมันอยู่ในศาลทั้งนั้นคลิปก็อยู่ในศาลคุณก็ไปเถียงในศาลความหมายก็คือว่าคุณก็ต้องพาทักษิณชินวัตรไปรายงานตัวกับศาล คุณจะมาแก้ต่างทางสังคมทำไมอ่ะ มันไม่ใช่พื้นที่ที่ต้องมาอธิบายแก้ตัว และทนายแบบนี้เนี่ย คุณจะสู้แค่นี้ประเด็นนี้เหรอ เขาสู้ในข้อเท็จจริงไม่ใช่มาถามเรื่องปลอมหรือไม่ปลอม มันกระจอกมากมาถามเรื่องนี้ หมดราคาทนายความสามสิบปี เขาบอกเขาเป็นทนายมาสามสิบปีมาสู้ว่าคลิปปลอมหรือไม่ปลอม มันกระจอกมากทนายวินยู นู่นน่ะ สู้ในศาลก็เหมือนพิชิตชื่นบานเลย พิชิตชื่นบานก็มาบอกว่า ถ้าใครมีหลักฐานว่าผมเป็นคนเอาเงินสองล้านไปให้เจ้าหน้าที่ศาล ก็เอามายื่นกับผม ผมจะลาออกทันทียังไม่ยื่นเลยลาออกแล้ว ศาลเขาพิพากษาคุณพิชิตชื่นบานว่าร่วมกับพวก ดังนั้นพิชิตชื่นบานมาบอกถ้าใครมีหลักฐานว่าผมถือถุงขนมสองล้านไปให้ ก็คุณไม่ได้ถือแต่ลูกน้องคุณถือศาลเลยคำสั่งว่าคุณกับพวก ก็สมรู้ร่วมคิด กรณีนี้เช่นเดียวกันคุณวินยูชาติมนตรีทนายความสามสิบปีเนี่ย มาบอกว่าคลิปปลอม ใครมีฉบับเต็มของจริงเอามาเปิดได้เลย ใครจะมาเปิดล่ะเปิดปุ๊บก็ติดคุกทันทีเหมือนกันใช่ไหม ในข้อหาเผยแพร่ต่อ คุณต้องการหาผู้ต้องหาร่วมกับทักษิณนี่นา จริงไม่จริงเท็จไม่เท็จตัดต่อหรือไม่ตัดต่อกระบวนการยุติธรรมเขาจะพิจารณาเองศาลท่านจะพิจารณาเอง ผมนี่เคยโดนคดี ชุมนุมที่ท่อก๊าซไทยมาเลเซีย ตำรวจสลายการชุมนุมขณะที่พี่น้องประชาชนนั่งทานข้าวแล้วก็นั่งละหมาดกันอยู่ เวลาประมาณหกโมงเย็นเนี่ยพี่น้องมุสลิมเขาจะมีละหมาดตอนเย็น ในขณะที่อยู่หน้าแผงเหล็กกั้นตำรวจตอนนั้นผมเป็นนักศึกษา พี่น้องละหมาดอยู่ ตำรวจบุกเข้ามาตีพี่น้องในขณะที่ละหมาดอยู่ นะครับตอนนั้นทักษิณประชุมครม.ร่วมไทยมาเลเซีย ก็มาตีพวกผมเนี่ยผมโดนตีหัวแตกไปเย็บไปห้าเข็ม เผอิญนักข่าว ของมาเลเซียเขาตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วเขาบันทึกภาพทั้งหมดเลย ตั้งแต่วินาทีแรก จนถึงวินาทีสุดท้ายเห็นทุกอย่าง ตำรวจก็บอกว่า เป็นคลิปตัดต่อ ก็ไปสู้กันในชั้นศาลศาลก็เอามาเปิดเอาคลิปนั้นมาเปิด แล้วก็เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านทีวีมาดูเป็นพยานเขาก็ยืนยันว่าเป็นคลิปจริงเพราะว่าการรันตัวเลขมันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันมีตัวเลขวิ่งในขณะที่เปิดคลิป แต่คลิปของตำรวจมันกระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมา ตัวเลขหนึ่งมาก่อนสุดท้ายก็มาเป็นยี่สิบเก้าแล้วก็กลับมาสองแล้วก็กลับไปกลับมา สรุปแล้วกระบวนการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าคลิปจริงคลิปปลอมมีการตัดต่อหรือไม่กระบวนการและผู้เชี่ยวชาญที่ศาลจะเชิญมามันมีอยู่แล้วคุณวินยูชาติมนตรี เนี่ยเป็นทนายความสามสิบปีทำไมคุณไม่รู้ คุณเหมือนมาแก้ต่างว่ามันเป็นของปลอมเพื่อบอกว่าทักษิณรอดไอ้ทักษิณไม่ได้กระทำผิด นอกเหนือจากคลิปมันยังมีบทสัมภาษณ์ที่เขาไปเขียนลงในหนังสือพิมพ์อีก ดังนั้นงานนี้ ทักษิณรอดยากใช่ไหมพี่น้อง ติดโควิดก็ติดมาแล้ว ติดเตียงก็ติดมาแล้วป่วยติดเตียงก็ติดมาแล้ว ติดโควิดก็ติดมาแล้วเหลือติดคุกแต่ครั้งนี้ไม่รอดติดคุกแน่นอน เศรษฐาก็เลยบอกว่า ผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไร ไม่ได้เสียกำลังใจอะไรที่คุณ ทักษิณ โดนข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง ก็แน่นอนเศรษฐาอาจจะอาศัยโอกาสนี้ถีบทักษิณเข้าคุกก็ได้นะ <laughs> เศรษฐาบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้กังวลใจ แต่อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของหัวหน้าพรรคหน่อยก็ได้หัวหน้าพรรคชื่ออุ๊งอิงแพทองธารชินวัตร เศรษฐาก็ไม่รู้สึกสะเทือนใจเพราะว่าวันนี้แกมัวแต่ไปตั้งคุณวิษณุเครืองาม เนติบริกรมาเป็นที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี นี่ไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมืองไม่มีเงินเดือน เป็นที่ปรึกษา คณะกรรมการสำนักงานเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีเพราะอะไร เพราะที่ผ่านมาสำนักนี้ คนที่เป็นคอยที่ปรึกษาและชี้นำคือพิชิตชื่นบาน คอยจัดการคอยแนะนำข้อกฎหมายให้สำนักงานนี้เขาจึงถามหนังสือไปกฤษฎีกาเพียงวงเล็บห้ากับวงเล็บหกไงแล้วมันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงของสำนักงานนี้ แต่นักข่าวก็ เอามาเขียนได้ อย่างนี่นะนักข่าวก็เอาข่าวเก่ามาเขียนก่อนหน้านี้เศรษฐาเนี่ยเคยด่า คุณวิษณุเครืองามว่าหน้าไม่อาย ไม่มียางอาย นี่เศรษฐาเคยเขียนทวิตเตอร์ด่าวิษณุเครืองามว่าไม่มียางอาย วันนี้นักข่าวก็ถามว่าคุณวิษณุสรุปใครไม่มียางอายระหว่างนายกกับ รองวิษณุเครืองาม ระหว่างเศรษฐานี่ใครไม่มียางอายเศรษฐากับวิษณุ เพราะเศรษฐาไปกราบเขาถึงบ้านเชิญเขามาทำงานที่ทำเนียบสรุปใครไม่มียางอายกันแน่ มัน สลับปรับเปลี่ยนเพราะว่าสิ่งที่เคยบอกเล่ากับพี่น้องก่อนหน้านี้ บอกเล่าไปบอกว่า เรื่องกรณีของพิชิตชื่นบาน มันจะลามถึงนายกรัฐมนตรีอย่างไม่มีปฏิเสธได้ดังนั้น การบังคับใช้กฎหมายการต้องใช้ความรู้ทางกฎหมาย มันมีความจำเป็นต้องเอาคนมีบารมีนอกบัลลังก์ วิษณุเครืองามคือบุคคลตอนนี้ที่เป็นผู้มีบารมีนอกบัลลังก์ เอา connection เอาความที่เป็นอาจารย์สอนกฎหมายมีลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ ในกระบวนการยุติธรรมเอามาบังคับใช้เหมือนเกราะป้องกันตัวของเศรษฐาทวีสิน เพราะอะไร เพราะเชื่อทักษิณบางทีทักษิณก็ไม่ได้ฉลาดนะ ก็เชื่อทักษิณนี่ไงถึงเอาพิชิตชื่นบานมาเป็นรัฐมนตรีเชื่อทักษิณนี่ไงทำให้เศรษฐาต้องขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ ผมก็อยากเห็นว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยเขาจะไปต่อยังไง ตัว จิตวิญญาณตัวที่รวบรวม พลังใจของ พรรคเพื่อไทยบรรดาหลานๆของทักษิณทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในพรรคเนี่ยสสเนี่ยเป็นหลานทักษิณหมดเลยเพราะว่า ทักษิณบอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานกลายเป็นว่าเลี้ยงสสในพรรคหมดเลยเนี่ย เป็นบุคคลที่มีหลานเยอะที่สุดในประเทศแล้วล่ะมั้งเนี่ย หลานภูมิธรรมหลานเศรษฐาหลานพิชิตชื่นบานหลานครูมานิตโอ้โหหลานแต่ละคนเนี่ยน่าเตะทั้งนั้นน่ะ